สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะระป่านะคะ ต้องขอบคุณนกนะคะ เพราะว่านกอะมันมาเคี่ยวไว้ นี่เห็นไหม อร่อยมากเลยค่ะ มาเด็ดกินหลายทีแล้ว แล้วก็มะระเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะคะ เพราะฉะนั้น เราเห็นตามข้างทางเราก็ไปเด็ดมากินได้นะคะ เห็นไหม เนี่ยมีเยอะเลย คือมันไม่ใช่ว่าไม่อยากปลูกนะ แต่ว่า คือเช่าบ้านเขาอยู่มันไม่มีที่นะคะ เราก็เลยแบบ เจออะไรที่แบบข้างทางที่กินได้ เรารู้ว่ามันกินได้ เราก็ เด็ดกินเอาตามข้างทางนี่แหละ ตามป่า นี่แหละ ไม่มีเจ้าของนะคะ เราก็มาเด็ดกินได้ ก็ได้หลายลูกอยู่นะ